อะไรนะ ฮะ พี่หนุ่มสวัสดีครับ ดีพี่ สบายดีเนาะ เอาคนหนึ่งก็พอมั้ง
หนูจะปีนเลย หนูจะปีนแล้วจะปีนแล้ว
อืม
เออยิ้มยิ้ม
อ่ะเล่นสิลูก
หนูเล่นเป็นโนเขาใช้ดีตรงนี้ลูก โอ้มันต้องส่องใกล้ขนาดนั้นเลยเหรอ
แต่คนนี้ไปกินละ สายกิน
งั้นก่อน
คุยกับใครคุยกับลุงหนุ่ม
ไปแล้วอ่ะ คุณลุงไปแล้วอ่ะ
พี่บิมมาพี่บิมมา
เอาเหรอ
ลุงไปแล้ว
บอกจะมาถ่ายไว้ซะหน่อยลุงหนุ่มคุยกับหลาน
พ่อแบบนี้ไม่ได้เลย
ทำอะไรอ่ะพี่เอ็ม
หันไปทางพี่บิมเลย
อ๋อ โอเค
ไหนลุงหนุ่มอยู่ไหน
อะไรนะ ฮะ พี่หนุ่มสวัสดีครับ ดีพี่ สบายดีเนาะ เอาคนหนึ่งก็พอมั้ง
หนูจะปีนเลย หนูจะปีนแล้วจะปีนแล้ว
อัญญาอัญญาพูดกระต่ายได้แล้วนะ
ไปน้องที่มาอยู่
แล้วน้องโบถือก่อน น้ำเดือด
คุยกับป้าเอ็มนี่ไงคุยกับป้าเอ็มคุยกับป้าเอ็มเนี่ย แล้วโบถือให้ป้าเอ็มวางแล้วนะ bye bye ป้าเอ็มยัง
บ๊ายบาย
bye bye ก่อน
บ๊ายบาย
bye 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 ส่งจุ๊บให้ป้าเอ็มเร็วอัญญาส่งจุ๊บให้ป้าเอ็มเออเก่ง
ถ้ามันล้มมันจะทับมือ
โอ้คนนี้เขาตั้งใจมากเลยอะ
เออยิ้มยิ้ม
อ่ะเล่นสิลูก
หนูเล่นเป็นโนเขาใช้ดีตรงนี้ลูก โอ้มันต้องส่องใกล้ขนาดนั้นเลยเหรอ
มา
สนุกไหม ชอบไหมคะ
ไอ้บาท่าได้นะ
อ๋อ มา
ไหนจะกินกล้วยอ่ะ
เอากล้วยป๊าป้อนกล้วยเขาหน่อย
กดเลยค่ะ
ไม่ของป้าขาดแล้วมันไม่ได้
เราจะได้เอาอีกคน
ชอบไหมลูกเรียนไหมเอาไหม
ไหวไหม
ไหว
โอเค เดี๋ยวพี่ฟ้าแป๊บนึงนะเดี๋ยวพี่เตรียมของที่เราอุ้มไอวา อย่ามาหมิมือ
ระวังนะ แต่คนนี้ไปกินละ สายกิน
ก่อนเลย
กินดีกว่าค่ะ
เดี๋ยวนะกินกล้วยก่อนกินกล้วยก่อน
ไม่เอาไหมถอยไม่เอาครับ นี่มันกด
เดี๋ยวมันหนีบมืออะลูก
ได้ที่แกะทิ้งลงมาเลย ชอบไหมบอกพ่อดิ ชอบไหม
เรียนไหมล่ะเอาไหม เอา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 
ครับ ไม่เอา
อ่า
นะ